เคครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTV นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมา react หนังผีญี่ปุ่นอีกแล้วครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับจะเป็น EP 2 นะครับ จะเป็นยังไงแล้วมันจะน่ากลัวแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ Let's go โอ้โหเริ่มต้นมาก็ร่มสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่านั่นคือ เออ เปิดคลิปมาก็เจอผีเลยครับ โอ้โห เมาไหมนะ สงสัยเพิ่งเล่นน้ำเสร็จนะครับผม มีอ่างยางด้วย เฮ้ย มาเร็ว มาเร็ว ไอเด็กทำไมไม่วิ่งอ่ะ เฮ้ย โดนลากด้วย โอ้โห ลากไปยังไงวะน่ะเอามันต้องอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ แสดงว่าผีตัวนี้ร้ายกาจนะฮะ อ้าว ชิบหายเลยไอ้เด็ก มันเหยียบอะไรวะน่ะ คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม อ๋อ เด็กหัวเกรียน โอ้ย เจออีกแล้ว โอ้ย วันนี้มากับเพื่อนนะครับ เฮ้ย เจออีกแล้วเพื่อน เอามีเพื่อนไม่ต้องกลัว หน้าแม่งทะเลนมาก อุ้ย เพื่อนมึงไม่เห็นเลยเหรอ เฮ้ย เอา วิ่งดี ไอเด็กไม่วิ่งอ่ะ แล้วอยู่ไหนไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ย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  โอ้โห ไอเด็ก โอ้โห หลายเด็กด้วย มันดึง โอ้โห ดึงปิดด้วย ที่มันเอามามีแต่เด็กเลยนะครับผม เอา คืออะไร เอาแกล้งกันเลย โอ้โห ข้างหลังไม่แกล้งแล้วเนี่ย มาเลย วิ่งดิ เอาโดนดึงเร็ว เอา นี่มึงวิ่งเลยเหรอ เฮ้ยเพื่อนมึง ไม่รู้สึกอะไรเลย What? เด็กหญิงฮะ เอ้ย เจออะไรแป๊บๆฮะ โอ้โหชัดเลย ถุงขยะหรือเปล่าทำไมสตันงั้นวะเนี่ย แปลกใจนะครับ โอ้โห ถุงอะไรวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยถุงขยับได้ด้วย ชิบหายแล้วไอ้เด็ก เฮ้ย โอ้ กระชากใจ โอ้โหนี่มึงวิ่งเลยเหรอ เข้าตึกตามเคยครับผม บ้านหลังเก่าด้วย เงยหน้าขึ้นมาจ้าเอ๋มันนะ เอาไม่ เอ้ย เอ้ยมีคนมา เด็กส่องตาแมวก่อน อย่าเพิ่งเปิดนะเว้ย เออ มันต้องอย่างนั้น ไม่เจอคนไม่ต้องเปิดนะ มองด้วย อุ้ยเชี่ยตกใจ ขนลุกเลย ทำอะไรกันวะนะ โอ้โหเด็ก หน้ามึงนี่แม่งทะเลน หน้าทะเลนกว่าไอตัวแรกอีก โอ้โห หน้าไม่โคตรกวนตีนเลย อะ โหรู้สึกถึง สิ่งมีชีวิต จ้าเอ๋โอ้โหฟาด วัด เอ้ยเอา ไอเด็กเมื่อกี้หายไปไหนอะ โหลากไปด้วย ถุงเดียวทำไมใส่หมดวะนะ เขาอาจจะไป ขโมยไอ้นั่นหรือเปล่ากระเป๋าโดเรมอนน่ะ น่าจะเป็นไปได้นะฮะ มีการเตะด้วย ทำไมไม่เปิดวะ เอ๊ะ ก็ห้องมันนี่วะ เอ๊ะ หรือมันไม่อยู่วะ สงสัยมันไม่อยู่นะ เดินกลับบ้านดีกว่า ไม่ใช่ละ โอ้โหมึงจะกล้าเข้าไปนะ เฮ้ย โอ้โหถุงว่าอยู่มันคาเลย ชิบหายแล้วเปิดดูเลยเด็กเปิดดูเลย ไม่เปิดดูวะ เพื่อนมึงอยู่ในนั้นวะเฮ้ย เอาชิบหายแล้ว ลงบันไดก็ได้วะ อุ้ย โอ้ ตามจองล้างจองผ่านขนาดนี้เลย อุ้ย อุ้ย มันจงใจหรือว่าไงวะเนี่ยเรื่องมันทำหล่นนะครับมันกำลังจะบินหรือเปล่า โอ้ถือล่มตามเคย เอ้า เอ้ยตรงนี้จำได้ ไอ้ตรงนี้ที่ EP ที่แล้วนะครับ โอ้ยมันกลับมา โห ดึง อย่าบอกนะ จ้าเอ๋นั่นไง ผีตัวเดิมด้วยโอ้โหสเต็ปเดียวกันยิ้มกระชากใจอย่างนี้ อย่าบอกนะ มาแล้วไอเด็กวิ่งเด็กเด็ก ไอเด็กทำไมมึงไม่วิ่งวะโอ้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็อาจจะมึนๆนิดหน่อยนะครับผมก็ <laughs> ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเป็นที่นี้สวัสดีครับ
That we're meant to be.